สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน หลายๆคนนะครับคงจะยังไม่ทราบนะครับว่า เหตุที่ตอนนี้นะครับฟุตบอลในย่านอาเซียนของเรามีการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามนะครับก็โอนตัวเหงียนซวนเซินนะครับทาง ประเทศอินโดนีเซียก็มีการใช้ลูกเสี้ยวเข้ามาในทีมเยอะแยะไปหมดครับ เมื่อก่อนเราจะเห็นมีเฉพาะสิงคโปร์มีเฉพาะฮ่องกงนะที่มีนักเตะที่เป็นลูกครึ่งต่างชาติเข้ามานะครับแต่ทีนี้ตอนนี้แม้กระทั่งมาเลเซียเนี่ยก็มีการโอนตัวเข้ามาแล้ว จุดนี้นะครับมันทำให้เราเกิดความมึนงงสับสนเป็นอย่างยิ่ง แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่มันเหมือนนะครับมันโดน คลุมเครือไว้นะครับในภาพมุมมองต่างๆก็คือทีมชาติไทยของเรานี่เองครับตอนนี้ก็เริ่มมีการขยับนะครับโดยนโยบายของมาดามแป้ง ได้มีการติดต่อทาบทามได้นิโคลัสมิเคลสันเข้ามา ได้โจนาธานเข็มดีนะครับเบนเดวิดก็ติดต่อมานานแล้วนะครับเข้ามาในทีม U23 เมื่อก่อนเนี่ยรวมทั้งกันธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรซึ่งเป็นนักเตะคุณภาพทั้งสิ้นครับ ทีนี้นะครับ นักเตะเหล่านี้มาจากสโมสรอะคาเดมี่ชั้นดีนะครับพื้นฐานมาจากยุโรปทั้งสิ้นเลย รวมทั้งนะครับนักเตะอย่างสุภโชคสารชาติพี่เจชนาทิพย์โกอุ้มก็ล้วนแล้วแต่มาจากเจลีกนะครับเข้ามาร่วมทีมชาติไทยในวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะแข่งขันในทัวร์นาเมนต์หลักนะครับของฟีฟ่าในเดือนมิถุนายนก็อีกประมาณ1เดือนครับเดี๋ยวเราจะเริ่มแข่งนะครับแมตช์แรกในการแข่งขัน International A Match กับทีมชาติอินเดีย แล้วในวันที่4นะครับมิถุนายนเดือนหน้าแล้วก็ต่อด้วยนะครับในวันที่10มิถุนายนในช่วง FIFA Day นะเราจะแข่งขันทัวร์นาเมนต์ major ก็คือแชมป์ชาติเอเชียรอบคัดเลือกนะครับโดยเราจะพบกับเติร์กเมนิสถานด้วยการไปเยือนเขานะ จุดนี้นะครับเป็นแมตช์ที่สำคัญมากๆเลยแล้วตอนนี้ บรรยากาศฟุตบอลไทยถึงแม้ว่าจะค่อนข้างจะเงียบนะ เงียบจริงๆนะครับส่วนผมพูดเรื่องเกี่ยวกับบอลลีกของเรานะที่ประสบความสำเร็จอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วกำลัง นะครับที่จะแข่งขัน หลังจากที่ได้ถ้วยไทยลีกไปแล้ว10สมัยนะครับก็ขอแสดงความยินดีและกำลังจะลุ้นนะครับถ้วยช้อปปี้คัพในอีกไม่นานนี้นะครับในการแข่งขันในเลกที่2ในรอบรองชนะเลิศพบกับ BG ปทุมนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครชนะนะครับ BG ปทุมต้องชนะถึง3ประตูนะจึงจะสามารถเข้าชิงได้ แต่ถ้าบุรีรัมย์นะครับสามารถชนะได้หรือว่ามีผลสกอร์เสมอเนี่ยบุรีรัมย์จะได้เข้าชิงกับกงอันฮานอยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกถ้วยหนึ่งที่ซึ่งเป็นถ้วยอาเซียนนะเป็นลีกอาเซียนของเราซึ่งบุรีรัมย์เองก็ยอมปล่อยมือนะเอเชียวีลิตมาเพราะว่า ทางที่จริงแล้วไทยลีกเราเนี่ยสำคัญมากจริงๆครับกับทางบุรีรัมย์ที่จะต่อเนื่องไปยังฤดูกาล 2025-2026 ด้วยนะครับที่จะมีสิทธิ์เข้าไปแข่งเอเชียวีลิต และยังเกี่ยวข้องกับการจัดระบบตัวผู้เล่นในสมัยหน้าตัวนี้เราเข้าใจได้นะทำไมถึงปล่อยมือนะครับเอเชียวีลิต ก็เนี่ยแหละครับช่วงนี้เป็นช่วงที่เราพูดคุยกันเรื่องฟุตบอลลีกภายในแต่ผมพูดไปแล้วครับว่า ในโหมดการพัฒนาคือลีกภายในและเยาวชนเนี่ยถึงแม้U23นะครับปีนี้จะมีโปรแกรมการแข่งขันหนาแน่นแต่ยังไงก็เป็นทีมเยาวชนเหมือนเดิมครับ ไม่มีผลอะไรกับระดับทีมชาติไทยนอกจากเป็นการพัฒนา พัฒนาก็พัฒนาภายในครับเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่นะครับในทีมชุดใหญ่ของเราเนี่ยเราจะลืมไม่ได้เลยนะครับเราจะทำให้กระแสมันตกไม่ได้เลยสำหรับทีมชาติชุดใหญ่ของเรา เนี่ยครับผมพูดถึงสภาวะแวดล้อมของทีมชาติชุดใหญ่ ในย่านบ้านเรานะครับรวมกระทั่งประเทศจีนนะเขามีการโอนตัวเนี่ย เราค่อนข้างที่จะสับสนนะมันทำให้เกิดมิติบางอย่างที่เราคิดว่านะ ถ้าเกิดเราเพิ่มเติมนักเตะที่ดีที่สุดจากยุโรปเข้ามาไม่ว่าจะเป็นจูดเบลเอราวันกาดิเย่ไม่ว่าจะเป็นเฟลิพัสเคนะครับหรือว่าเป็นเอริกคาวนะครับซึ่งเขายังมีความหวังจะติดทีมชาติสวีเดนอยู่ รวมทั้ง พีรวัตรฟินบาวได้หลายคนครับผมไล่รายชื่อไม่หมดหรอก มันเป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะครับที่วงการฟุตบอลไทยยังมีทัศนคติที่ผิดนะ คำพูดที่บอกว่านักเตะที่อยู่ต่างแดนเนี่ยถ้าจะมาเล่นกับทีมชาติไทยต้องมีฝีเท้าดีกว่านักเตะไทยถึงจะเอามา ที่จริงแล้วนะ เราคิดว่าเรามีมาตรฐานในฝีเท้าดีขนาดไหนครับในประเทศไทยเราอะ และอีกอย่างหนึ่งนะคำพูดนี้มันควรจะอยู่ในสโมสร ที่สโมสรต่างๆเนี่ยจะซื้อตัวนักเตะต่างชาติผมพูดถึงตัวนักเตะต่างชาตินะมาร่วมสโมสร จะต้องเป็นนักเตะที่มีฝีเท้าดีกว่านักเตะไทยคำพูดนี้มันเป็นเรื่องของทีมสโมสรไม่ใช่ทีมชาติ และนักเตะที่เป็นลูกครึ่งหรือว่าเขาไปอยู่ต่างแดนเขาเป็นคนไทย นะครับ และการที่เขามีฝีเท้าเท่ากับนักเตะไทยหรือดีกว่านักเตะไทยเขาก็ต้องมีสิทธิ์ติดทีมชาติไทยอยู่แล้ว และคำว่าดีกว่านักเตะไทยเนี่ยมันไม่มีอะไรการันตีเลยว่าไอ้คำว่าดีกว่าในมุมมองของ นะครับการทำทีมที่บ้านเราเนี่ยคำว่าดีกว่าคืออะไร นะครับเขาอาจจะมีมาตรฐานดีกว่า เล่นได้ดีกว่า แต่เขาไม่สามารถจะเข้ากับระบบทีมที่ยังไม่พัฒนาบ้านเราอ่ะ คือเรายังเล่นสเปซสปาและเล่นในลักษณะใช้ individual เต็มทีม และมีวิธีการเล่นที่ล้าหลังเขาอ่ะ เขาจึงไม่สามารถจะเข้ากับระบบทีมได้ดีเราไปตัดสินเขาเล่นได้ไม่ดีเพราะเขาเข้ากับระบบของเราไม่ได้ ตรงจุดนี้ผมคิดว่าเราย่ำอยู่กับการไม่พัฒนา นะครับตัดปัญหานั้นไปเลยครับ เราไม่ต้องพูดแบบนั้นนะ เราเอาโปรไฟล์เอาฝีเท้าจริงๆและเอามาตรฐานโลกดีกว่า นักเตะที่ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่จะต้องมีระดับมาตรฐานโลกเท่านั้นครับ เอามาตรฐานโลกเป็นเกณฑ์เลย ต้องมองจุดนั้น ต้องกล่าวขอบพระคุณเพื่อนนะที่มาคอมเมนต์นะครับบอกว่าอยากจะให้สมาคมนะครับลงทุนทำ academy ของสมาคมขึ้นมาเลยแล้วก็นักเตะที่จะมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยจะต้องผ่าน academy อย่างน้อย3ปีแล้วต้องมีเกณฑ์มาตรฐานในระดับโลกนะในการคัดสรร จุดนี้ก็ดีครับเป็นสิ่งความคิดที่ดี พอเราได้ทีมชุดใหญ่ของเราแล้วเนี่ยแล้วก็กระจายไปยังทีมเยาวชนส่วน academy ทั่วประเทศที่จะได้เหรียญเงินเหรียญทองนะครับอะไรก็ตามแต่ตามการประเมินเนี่ย ค่อยพัฒนาตามขึ้นมาก็ยังทัน แต่ถ้าเราไปบอกว่าเราจะค่อยๆพัฒนาจากรากกระจายไปทั่วประเทศให้มีนักเตะเข้ามาแล้วก็ค่อยๆปั้นขึ้นมาจาก U17 เนี่ย รออีก 12 ปีหรือ 15 ปีนะเราถึงจะได้ไปบอลโลก ท่านไม่สงสารคนที่เขารอคอยมา 50 ปีนะอายุ 70-80 ปีเลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะพอไปถึง 15 ปี 12 ปีอย่างท่านว่ามันก็วนลูปกลับมาที่เดิม ท่านก็จะอ้างอีก นะครับเพราะว่าท่านไม่ยอมทำทีมที่ดีที่สุดของทีมชาติไทย นักเตะที่ดีที่สุดท่านก็ไม่เอา นะครับไม่ยอมปรับทีมที่ไม่ไร้มาตรฐานเข้ากับนักเตะที่ฝีเท้าดี แต่พยายามที่จะปรับปรุงนะครับนักเตะที่เขามีมาตรฐานสูงจากยุโรปเนี่ยให้มาเตะแบบไทยๆ โดยนะครับนักเตะเหล่านั้นเข้ามาแค่คน2คนอย่างซินวาแม็กเซสนะครับ เข้ามาเราก็เห็นเลยครับว่าเขามีความนิ่งกว่าเวลาเขาฉายเวลาเขา ลากบอลเวลาเขาเล่นเนี่ย basic เขาดีกว่านักเตะไทยจริงๆนักเตะไทยถึงแม้ว่าจะเทคนิคแพรวๆแต่กำลังไม่ถึงครับ สภาพเบื้องต้นของร่างกายเนี่ยยังไม่สามารถจะทำผลงานได้อย่างมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงนะ ลองตัดเปอร์เซ็นต์ดูผมว่าซินวาแม็กเซสเปอร์เซ็นต์สูงกว่านะ เกี่ยวกับความมีประสิทธิภาพถึงแม้ว่าจะเป็นนักเตะอายุแค่ 14-15 ปี ท่านลองดูเอราวันกาดิเยสิครับมาคนเดียวโดดๆเลย มาร่วมทีมช่วงนั้นก็จะมีเสกสรรลาตีมีหลายคนครับในรุ่นU23โค้ชระนะ ที่เราสามารถชนะอิรักได้ ในปีที่แล้วนะครับ เอราวันก็มีความโดดเด่นสูงกว่านะครับนักเตะทั้งทีมของทีมชาติไทย และดูแล้วจะเล่นคนละระบบกันด้วย และเราก็ใช้ระบบของทีมเราทั้งทีมเป็นมาตรฐานในการวัดเกณฑ์เอราวันหรือการวัดเกณฑ์ซินวามาเซสนะครับระบบที่ว่านักเตะที่มาจากอะคาเดมี่ต่างชาติเนี่ยที่เป็นนักเตะไทย อาจจะฝีเท้าไม่ดีเท่ากับนักเตะไทยหรือเล่นเข้ากันไม่ได้กับทีม ความผิดอยู่กับทีมเราครับไม่ได้อยู่กับเด็กที่มาจากนอก เราจะต้องตั้งอะคาเดมี่ฝึกเด็กของเราให้เป็นเหมือนเด็กนอก มันถึงจะได้ครับ และตอนนี้นะครับทัวร์นาเมนต์ major นะครับที่เรากำลังจะเจอเนี่ย ถ้าทีมชาติไทยเราพลาดท่านะเรามี นักเตะบาดเจ็บคือสุพนัทเหมือนตา นะครับแพทริกกุตาฟสันแล้วก็โจทานเข็มดีบาดเจ็บยาวนะรวมทั้งโกอุ้มด้วยเนี่ย ถ้าเกิดเราไปพลาดท่าเราไปเยือนเติร์กเติร์กไม่ใช่ทีมธรรมดาที่เราเคี้ยวง่ายๆนะครับ ถ้าเราไปแพ้ขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดโศกนาฏกรรมขึ้นมาการตกรอบแรกของเอเชียนคัพเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าอับอายขายหน้าอย่างยิ่ง มันถล่มทลายเลยนะครับวงการฟุตบอลไทย ถึงท่านจะพัฒนาลีกดีขนาดไหนพัฒนาเยาวชนขนาดไหนแต่ถ้าทีมชุดใหญ่ของเราตกรอบเอเชียนคัพเนี่ย มันถึงขั้นเกิดอาคารวิบัติเลยนะครับแฟนบอลไทยศรัทธาจะร่วงเลยนะครับ แล้วท่านปั่นยังไงก็ปั่นไม่ขึ้นนะท่านบอกว่าอีก15 ปีเถอะเลยเราจะดีขึ้นท่านจะพูดแบบนั้นเหรอ ตอนนี้เราทำได้ทำไมเราไม่ทำครับทีมชาติไทยชุดใหญ่เรายังอยู่ ฟีฟ่ามันยังไม่ได้ประกาศว่าต่อไปนี้นะให้มีเฉพาะทีมเยาวชนทีมชาติไทยเท่านั้นที่แข่งส่วนทีมชุดใหญ่เนี่ยฟีฟ่าขอ drop ไว้สัก12 ปีนะจนกว่าจะดีขึ้นเขามาแข่งกับฟีฟ่าได้เขาไม่ได้ว่าอย่างนั้นครับเขายังให้ตั๋วคุณเข้าไปเล่นบอลโลกอยู่ทุกปีทุกปีเขายังยื่นว่าคุณมีสิทธิ์คุณมีสิทธิ์นะ ทำไมเราไม่ทำเอาครับ ทำไมเราไม่เอานักเตะที่ดีที่สุดมาติดทีมชาติไทยทั้งๆที่นักเตะไทยเราที่มีฝีเท้าดีมีอยู่ทั่วโลก และเราไม่ได้ผิดกฎ เราไม่ได้ผิดกฎใดๆของฟีฟ่าเราไม่ได้ผิดกฎหมาย เราไม่ได้ผิดกฎจริยธรรม เราไม่ได้ทำแบบอินโด เราไม่ได้ทำแบบเวียดนาม นะครับ เราไม่ได้ทำแบบประเทศอื่นที่เขามีการโอนตัวโอนลูกเสี้ยว เราใช้นักเตะไทยล้วนๆครับ ลูกครึ่งก็คือนักเตะไทยครับเลิกพูดคำว่าลูกครึ่งกับสรรพนามนั่นนะฮะ ทำไมเราไม่ทำครับ แล้วเราจะมาตั้งแง่นะ พูดให้มันมั่วไปหมดมันลูกครึ่งลูกเสี้ยวตัวโอนมันเหมือนกัน ภาพลักษณ์เป็นแบบนั้นไปหมด แฟนบอลไทยบางคนยังเข้าใจว่าถ้าเราใช้ลูกครึ่งเต็มทีม เราจะได้เดินตามรอยอินโดบางคนยังพูดอย่างนั้นเลย ก็คิดดูสิครับว่าการประชาสัมพันธ์มันแย่ขนาดไหน ในวงการฟุตบอลไทย ครอบครัวฟุตบอลจะเกิดขึ้นได้ไงครับ ในเมื่อทัศนคติของแฟนบอลไทยเนี่ย จำนวนมากยังไม่ตรง และเราก็มาชูนะครับในการพัฒนาเยาวชนกลายเป็นเมนหลัก ทั้งๆที่ทีมชุดใหญ่ของเราตอนนี้อ่อนยวบนะ ท่านลองเอาเทปการแข่งขันในช่วง AFF ไปเปรียบเทียบกับทีมชาติไทยชุดที่แข่งขันเอเชียนคัพ รอบสุดท้ายในปีที่แล้วกับคัดบอลโลกปีที่แล้วดูว่าเรา drop ลงมากแค่ไหน ที่เราผ่าน AFF มาได้ช่วงปลายปีครึ่งหลังมาเนี่ยเพราะการแบกของศุภณัฏฐ์เหมือนตาและนักเตะชั้นนำไม่กี่ตัวครับ เรามีนักเตะชั้นเยี่ยมอยู่ประมาณ 3-4 ตัวในทีม ระดับเอเชียในทีม 3-4 ตัว ที่เหลืออีก 5-6 คนเป็นนักเตะระดับปานกลาง แล้วเป็นนักเตะที่ระดับสมัครเล่นอยู่อีก 3-4 คน ตลอดเวลาการลงเล่นมันมีการแบกทีมมาตลอด และทีมเราไม่เป็นทีมเลยจะหาทรงอะไรได้ครับ สไตล์ทีมชาติไทยมันยังไม่มีไงฮะเพราะนักเตะฝีเท้าระดับไม่เสมอกันทั้งทีม การสร้างทีมแบบอิชิสร้างได้ครับ แต่นี่เราสร้างมาครึ่งปีแล้วตอนนี้นะ ท่านรู้ไหมครับว่าถ้าเราไปแพ้เติร์กเมนิสถาน แมตช์แค่แมตช์เดียวนะ มันจะเป็นโศกนาฏกรรมทันที มันจะทำให้เรามีสิทธิ์ที่จะตกรอบคัดเลือกนะครับฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบแรกเนี่ย ตกรอบได้จะพอๆกับที่เราแพ้จีนนะในช่วงมาโน่โพกิ้งคุมอะแค่แมตช์เดียวอะ มันทำให้เราตกรอบฟุตบอลโลก ประสบการณ์ทุกอย่างก็ได้มาแล้วนะครับ วินาทีนี้ฟีฟ่ายังไม่ได้ตัดสิทธิ์ทีมชาติไทยชุดใหญ่เรานะครับ นักเตะไทยที่เรามีฝีเท้าดีที่จะ support เทคนิคระดับสูงเรายังมีอยู่ทั่วโลก นะครับ ยังไม่กระตือรือร้นในการทำเรื่องนี้ และข้ออ้างต่างๆ ที่บอกว่านักเตะมาจากยุโรปเนี่ย จะต้องดีกว่านักเตะไทย อันนั้นมันไปพูดกับสโมสรต่างๆที่เขาซื้อตัวนะครับว่าเราจะซื้อตัวนักเตะมาจากยุโรป ซื้อตัวมาจากแอฟริกาจะต้องเล่นดีกว่าทีมชาติไทยนะเป็นนักเตะไทยเนี่ยต้องดีกว่านักเตะไทยอ่ะ ผมรู้สึกว่าท่านจะมีอคติมากเกินไป นะครับ โดยที่ต้องทำใจเป็นกลางในการวัดสอบฝีเท้าในระดับสากลมาตรฐานโลก และทำทีมของเราให้เป็นทีมมาตรฐานเสียทีครับ
ฉันเป็นแฟน ฉันเป็นแฟนบอลเลียงฉันเป็นแฟน OL ที่ฉันรักเลียงมากขึ้นกว่าที่เคยเป็น เพราะเห็นเลียงให้โอกาสกับช้างศึกเอราวัณกาดิเยนักเตะเชื้อสายไทยแลนด์พี่ชายน้องชายลูกหลานเมืองเดียวกันกับเอราวัณกาดิเย ช้างทรงพระอินทร์สปิริตไทยแลนด์ฉันรักฟอนเซกาขอบคุณสำหรับโอกาสให้ลูกชายช้างศึกไทยแลนด์
I am a Lion fan and I love Lion more than ever because Lion gave a chance to Erawan Guardian, a Thai player. I'm from the same city as Erawan Guardian in Thailand. I love Fonseca. Thank you for the opportunity for my son, the Thai War Elephants.
ฉันเป็นแฟนบอลเลียงฉันเป็นแฟน OL ที่ฉันรักเลียงมากขึ้นกว่าที่เคยเป็น เพราะเห็นเลียงให้โอกาสกับช้างศึกเอราวันกาดิเยนักเตะเชื้อสายไทยแลนด์พี่ชายน้องชายลูกหลานเมืองเดียวกันกับเอราวันกาดิเย ช้างทรงพระอินทร์สปิริตไทยแลนด์ฉันรักเปาโลฟอนเซกาขอบคุณสำหรับโอกาสให้ลูกชายเอราวันอีสานใต้ช้างศึกไทยแลนด์ Je suis fan de football lyonnais et j'aime Lyon plus que jamais car Lyon a donné sa chance à Erawan Gadi, une joueuse d'origine thaïlandaise. Je viens de la même ville qu'Erawan Guadi en Thaïlande. J'adore Fonseca. Merci pour l'opportunité de donner votre fils au Thai War Elephants.